ตอนนี้ประเมินแล้วว่าคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บแล้ว ก็เชิญกลับบ้านได้ ฮะ กลับบ้านได้แล้วเหรอ แล้วจะออกมาที่โรงพยาบาล โอเค จะช่วยทำภารกิจของฉันต่อแล้ว ภารกิจของฉันต่อละบาย เฮ้ยเพื่อน อะไรหรอ ฉัน ฉันจะพานายไปกินหมูกระทะ โอเค หลังจากที่นาย หลังจากที่เราไปปล้นห้างธนาคารกันเสร็จนะ โอเคเพื่อน มาหวังว่ามันเราจะปล้นได้ไวนะ เพราะว่าเราจะได้ไปกินหมูกระทะกันไง ยก ยก เอา เอายกแบงค์มาด้วย จะได้เหมาร้านหมูกระทะกินเลย เออ ใช่ร้านมันหมดไปเลย ของอร่อยไม่อร่อยก็กินได้หมดเลย นายพูดถูกแล้วเพื่อน ฮะ ทำไมมันเป็นแบบนี้นะ ต้องขับ มันไปปล้นธนาคาร ที่อื่นมาได้เร็วมากๆ ฉันต้องขับมันนี่ก่อน ไอ้เพื่อนฮะ อะไรเนี่ย ใช่แล้วนายพูดถูกแล้ว ฮ่าฮ่า ออกไป ออกไป อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย ทำไมเป็นแบบเนี้ย ยิงซะเลย ฮ่าฮ่า นาย ผิดแผนแล้วเพื่อน ฮ่าฮ่า นาย ไปต่อไปเลย เฮ้ย นายไม่ต้องไหนออกมาเลยนะ แต่ฉันจะเฝ้านายไว้ฉันทดลองนายแล้ว นายไม่ต้องออกมาเลย ตามมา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 ฉันจะออกไปให้ได้ ได้ นายจับคนมาทดลองยังไง นายตาย นะ เฉียบ มา มันดึงออก เฮ้ยนายคือใครนะ แล้วมันคือตัวอะไรนะ มันคือตัวอะไรกันนะ ฉันคือว่าสเกตตันอีกฟันนี่ ฮะ นายมีพิษมีภัยหรือเปล่า ไม่นะเพื่อน ได้เลย เข้าใจแล้ว นายช่วยปล่อยฉันออกไปได้ไหม ได้เลย พลัง อุ้มเท้าพิฆาต อ่ะ อ่ะ มันแข็งมากเลย โอเค ได้เพื่อน หุ่ม เหนื่อยจังอ่ะ โอเค ง่ายเสร็จแล้วนะพี่ขอบคุณมากเลย นายเป็นคนดี จะมาช่วยนายนะเพื่อน โอเคแต่ทำไมตัวนั้นมีแต่กระดูก จะไม่กินน้ำกินอาหารมาหลายวันแล้วแล้วฉันก็มีแต่กระดูกแต่มันจับฉันมันทดลองฉันก็เลยมีชีวิตอยู่ไงล่ะหัวใจฉันก็ไม่มีสมองฉันก็ไม่มีฉันยังไม่รู้เลย ในช่องกอไก่ถึงของเราพูดได้ไหมล่ะ ไม่ใช่ไม่ได้อะกอไก่ได้แค่นั้นอะ ก็นายพูดไปอะ โอเค เพื่อน เฮ้ยเอาไงดีเนี่ย เอาไงดีเนี่ยฉันเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย ดาบก็หลุดมือไประหว่างที่วิ่ง แต่เวลาตายแล้ว ใช่แต่เวลาตายแล้ว เอ้ยเอ้ย skeleton ฟันนี่เพื่อน จะมาด้วยเร็ว ตัวอะไรเนี่ย เออ เออเออเออ ตัวอะไรก็ไม่รู้ไอ้ เฮ้ยอะไรหรอ มันตัวอะไรก็ไม่รู้ดูสิเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ไอ้มันตัวอะไรเนี่ย ดูสิก็ไม่รู้ยิงก็ไม่เข้า มันตัวอะไรกันเนี่ยนั่นเป็นตัวอะไรใช้คือ skeleton ฟันนี่ตัวนี้ไหนมันต้องล็อกอะไรเนี่ย อุ้ยเอาไงดี ฉันฆ่าเหรอ จบใช่ไหมเพื่อน อยู่ในนี้ยังมีความสุข สวยเพื่อนเตือนเตือน ก็ขอบคุณที่ดูกันเสร็จนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมคลิปหน้าด้วยนะครับผมนะจะได้มีคลิปต่อต่อต่อไป part สอง อันนี้เป็น part สองนะครับต่อไปจะเป็น part สาม บ๊ายบาย